สวัสดีค่ะ มาแล้วนะคะแม่จ้าแม่จ๋าวันนี้นะคะเอ่อมีเมนูในดวงใจกันหรือยังคะนี่เลยค่ะไม่ต้องอะไรอื่นเลย D Choice นะคะน้ำพริกตาแดงค่ะวันนี้นะคะมาพร้อมกับไข่เจียวแล้วก็ผักนะคะหืมหอมมากเลยค่ะไข่เจียวร้อนๆนะคะทานกับน้ำพริกตาแดงเนี่ยหืมจะบอกใครเลยค่ะเดี๋ยวเราลองมาดูกันนะคะว่าอร่อยหรือเปล่า ตามมาเลยค่ะ นี่นะคะน้ำพริกตาแดงของเรา เข้มข้นมากเลยค่ะ นะคะ โอ้เห็นแล้วหิวเลยค่ะ นะคะ นี่นะคะ น้ำพริกตาแดงคลุกกับข้าวนะคะ ก็ไข่เจียวนะคะ ฟังเสียงไข่เจียวสิคะกรอบมากเลย โอ้ อืม อืม มันอร่อยมากเลยค่ะมันละมุนมากเลย น้ำพริกตาแดงนะคะคลุกกับข้าวไข่เจียวร้อนๆนะคะหืมที่หนึ่งเลยค่ะนี่นะคะเราก็กินคู่กับผักด้วย อืม อร่อยจริงๆเลยค่ะ จะบอกว่า น้ำพริกนะคะเราก็จะมีสี่รสชาติเลยนะคะ ปลาสลิดนะคะ กุ้งเสียบ ลงเรือแล้วก็อันนี้เป็นน้ำพริกตาแดงนะคะวันนี้เมนูที่เราจะนำเสนอก็คือน้ำพริกตาแดงทานอะไรก็ ก็อร่อยนะคะ D Choice อร่อยทุกที่ค่ะยังไงวันนี้ฝากแม่ๆไว้ด้วยนะคะแล้วก็พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะขอบคุณค่ะวันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย